ทำไมเจ้าถึงตัดสินใจทำเช่นนี้ หากปล่อยคอกไว้ตระกูลหลักคงสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาเพื่อปกปิดคดีนี้ นอกจากจะปล่อยพวกนั้นลอยนวลพ้นผิดไปไม่ได้แล้ว การกระทำเช่นนี้ยังทำให้ทุกคนที่นี่จดจำได้อย่างชัดเจนด้วยไม่ใช่เหรอครับ ความจริงที่ท่านพี่เอสพยายามใส่ร้ายผม ตามข้ามา ที่นี่คือที่ไหนครับ ลานฝึกลับดูเหมือนที่ศาลพิพากษาจะมีสายตาจับจ้องมากเกินไป คำพูดเมื่อครู่ของเจ้า หมายความว่าเจ้าคิดจะสร้างปัญหาให้กับการสืบทอดตำแหน่งของเอสงั้นเหรอ การสนับสนุนผู้สืบทอดเป็นปัญหาที่เชื่อมโยงโดยตรงกับอำนาจของตระกูล ถึงจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่ก็รีบร้อนเกินไป แต่ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว คงต้องสนับสนุนนายน้อยลำดับที่หนึ่งแล้วล่ะ แต่นายน้อยลำดับที่หนึ่งเป็นคนบ้าเลือดซะด้วยสิ ไม่ครับ ผมจะขึ้นเป็นผู้สืบทอดเอง พูดจาเหลวไหลอะไรกัน หากมีความสามารถมากพอแล้วก็ แม้แต่ตระกูลสายรองก็สามารถถูกยอมรับในฐานะทายาทผู้สืบทอดได้ไม่ใช่เหรอครับ นั่นเป็นกฎระเบียบเพียงแค่ในนามเท่านั้น ถ้าเป็นแบบนั้นจริงแล้วก็ แล้วทำไมเอสถึงพยายามใส่ร้ายผมล่ะครับ ตอนเด็กเจ้าอาจจะมีพรสวรรค์เหนือกว่าเอสก็จริง แต่ตอนนี้เจ้าไม่มีทางไล่ตามเขาได้ทันแน่ อีกไม่นานผมจะไล่ตามเขาทันแน่ครับ แต่ว่าได้โปรดแนะนำให้ผมเข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดของตระกูลหลักในอีกสองเดือนด้วยครับ ผู้ที่จะเข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดได้ต้องมีระดับสองดาวขึ้นไป แต่เจ้าอยู่แค่ระดับหนึ่งดาวเองไม่ใช่หรือ ภายในสองเดือนผมจะขึ้นไปถึงระดับสองดาวให้ได้ครับ อะไรนะ เพราะฉะนั้นช่วยผมด้วยนะครับ ท่านพ่อ คุณชายเปลี่ยนไปแทบจะเป็นคนละคนเลย แถมได้ยินมาว่าช่วงนี้ท่านเขาสอนคุณชายด้วยตัวเองด้วยนะ อือ การฝึกที่แม้แต่อัศวินระดับสูงยังแทบกระอักเลือดนั่นน่ะเหรอ ท่านจะทนได้นานแค่ไหนกันนะ ใช้กระบวนท่าดาบโคนกดดันอีกฝ่าย แล้วฟาดฟันด้วยกระบวนท่าดาบเคียวทมิฬ ถูกต้องไหมครับ ทั้งที่เพิ่งสอนกระบวนท่าดาบเคียวทมิฬวันนี้ แต่กลับเข้าใจได้ในครั้งเดียวเนี่ยนะ ทำไมต้องแยกท่าทางออกจากกันด้วยล่ะครับ อะไรนะ ผมคิดว่าน่าจะมีวิธีที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับ ได้ยังไงกัน เมื่อครู่ยังเป็นขบวนท่าดาบโคนอยู่เลย แขนขาของมนุษย์เห็ดแข็งแกร่งพอจะต้านกระบวนท่าดาบโคนได้ แค่ใช้รูปแบบวิชาของดาบโคนแบบนี้ แล้วประสานเข้ากับพลังของกระบวนท่าดาบเคียวทมิฬ นี่มันไม่ใช่กระบวนท่าที่ระดับหนึ่งดาวจะใช้ได้ด้วยซ้ำ ถึงจะแข็งแกร่งแค่ไหน ถ้าใช้ซ้อนกันแบบนี้อาจจะควบคุมเวทคำสาปไม่ได้ ก็ทำได้นี่ครับ อีกทั้งยังง่ายมากๆด้วย ฮะ สองสัปดาห์ต่อมา ให้ตายสิ การวิ่งนี่มันเหนื่อยชะมัด ร่างกายคือพื้นฐานของการเติบโตด้วยสิ จะเร่งรีบก็ไม่ได้ เหนื่อยแล้วเหรอคะ ทั้งที่วันประลองกำลังใกล้เข้ามาแล้วแท้ๆ ฉันเฝ้ารอวันที่เราสัญญากันเอาไว้อยู่นะคะ ดูยังไงก็น่ากลัวจริงๆนั่นแหละ ครับครับ ผมกำลังพยายามสุดความสามารถเพื่อให้สมกับที่คาดหวังอยู่นี่ไงครับ ถึงความสำเร็จของคุณชายจะยอดเยี่ยมก็จริง แต่ก็แค่ในระดับหนึ่งดาวเท่านั้นล่ะค่ะ หากท่านไม่สามารถทำได้ถึงระดับที่ฉันคาดหวังไว้แล้วก็ ฉันคงไม่มีวันได้คุกเข่าต่อหน้าคุณชายหรอกค่ะ ครับ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แค่ได้ประสบการณ์ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วล่ะนะ ฮ่าฮ่ายังปากดีเหมือนเดิมเลยนะคะ หวังว่าคุณชายจะสู้อย่างเต็มที่และทำให้ฉันสนุกได้นะคะ ตอนนี้เมลินอยู่ในระดับสี่ดาวขั้นสูง แต่ละระดับดาวยังแบ่งออกเป็นขั้นสูง กลาง ต่ำ สำหรับฉันที่เพิ่งถึงระดับหนึ่งดาวขั้นสูง มันช่างห่างไกลเหลือเกิน แต่ว่าฉันน่ะมันคุณชายบ้านรวย มารีกระเป๋าสำหรับออกไปข้างนอกที่ฝากจัดการเมื่อกี้จัดเสร็จแล้วหรือยัง เรียบร้อยค่ะ การออกไปข้างนอกครั้งแรกกับคุณชาย ลองแต่งตัวให้สวยแล้ว ใครบอกว่าจะไปกับเธอ วันนี้อากาศร้อนกลัวดิฉันเป็นลมสินะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ การได้รับใช้คุณชายคือความสุขของดิฉัน แบนชีจะเป็นลมได้ยังไงกัน ท่านพ่อเปลี่ยนคนรับใช้เป็นมนุษย์ไม่ได้เหรอครับ ไม่ได้ เจ้าทำสัญญานายบ่าวกับมารีไว้แล้วไม่ใช่หรือไง แบนชีระดับสูงไม่สามารถใช้งานได้หากไม่มีสัญญา ถ้างั้นช่วยบอกวิธียกเลิกสัญญาให้หน่อยไม่ได้เหรอครับ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เงื่อนไขในการยกเลิกสัญญาคือต้องจูบอย่างดูดดื่มกับมารีละมั้ง จริงสิ ตอนที่เจ้าทำสัญญาเห็นกำลังดื่มเหล้าเอิกๆอยู่เลยอ้าคริสติยอง ไอ้สวะไร้ประโยชน์ ยังไงก็ไม่ได้งั้นเหรอ ผมต้องไปที่ที่มีคนเยอะด้วย อุตส่าห์ตั้งตารอการออกไปข้างนอกแท้ๆ แต่ถ้าหากเธอปล่อยพลังวิญญาณออกมา คนอื่นอาจจะได้รับบาดเจ็บ ต้องอยู่แต่ในคฤหาสน์ อยู่ที่นี่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว ก็ได้ก็ได้เข้าใจแล้ว ไปด้วยกันก็ได้ แต่ห้ามโผล่ไปให้คนอื่นเห็นเด็ดขาดนะ ขอบพระคุณค่ะ สมแล้วที่เป็นคุณชายช่างยอดเยี่ยมจริงๆ เออ รีบตามมาเร็วๆเข้า ว่าแต่คุณชายจะไปที่ไหนเหรอคะ ที่ที่จะกอบโกยผลประโยชน์ไงล่ะ คุณชายคะ เงินก็มีเยอะแยะแล้วนี่คะ รู้แล้วว่าเยอะแต่ไม่ใช่เรื่องนั้นสิ ถ้าไม่ใช่เงิน งั้นทอง โฉนดที่ดิน ผิด ถ้าอย่างนั้นก็แค่อะไรที่เมื่อก่อนเคยถนัดน่ะ มาช้าไปแล้วนะครับ เทิร์น นี่นายมาทำอะไรที่นี่